ครับก็สวัสดีครับเจอกันนะครับวันนี้เต็มรูปแบบเหมือนเดิมคือกินมื้อเช้าเล่าเรื่องชีวิตนะครับ แล้วก็ อาหารเช้าทำอาหารเช้าก่อนนะครับนี่คือ อาหารนี่น้ำน้ำเย็นนะครับน้ำเย็น แล้วก็ใช้ นมเดลี่ นี่ครับเป็นนมเดลี่รสช็อกโกแลตครับ นมเดลี่รสช็อกโกแลต นี่ครับ นี่คือการทำงานงานเช้าของผมนะครับหนึ่งมื้อหนึ่งมื้ออาหารผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารนะครับ ที่สาธารณสุขรับรอง และนี่ก็คือโปรตีนนี่ครับโปรตีนขาวเราโปรตีนออนเป็นที่รู้จักกันในนามของออนเป็นโปรตีนนะครับ นี่ หนึ่งช้อนสองช้อนก็ให้โปรตีนสิบหกกรัม ก็เท่ากับกินไก่ เบอร์ที่ใหญ่สุดเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเนี่ยสามลูกสิบแปดกรัมนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารนะครับนี่ ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารหรือว่า ผลิตภัณฑ์ทดแทนควบคุมน้ำหนักนะครับเฉพาะบุคคลย้ำว่าเฉพาะบุคคล ต้องศึกษาข้อมูลก่อนนะครับจะติดต่อผ่านผมหรือผ่านช่องทางที่ท่านสามารถที่จะ หาช่องทาง สืบเสาะเองก็ได้นะครับแต่ถ้า สงสัยข้อมูลยังไงก็สามารถติดต่อผมได้ผมสามารถที่จะส่งข้อมูลให้ท่านได้ นะครับนี่ นี่คือหนึ่งมื้ออาหารนะครับเนี่ยเสร็จแล้วใช้เวลาไม่นาน ผมเคยทำสถิติ แบบไม่ได้รีบนะครับตั้งแต่ตื่นอาบน้ำแล้วก็ทำมากินอาหารเช้าแต่งตัวออก ไปทำภารกิจเนี่ยก็ใช้เวลาแค่สิบสามนาที ก็ได้หนึ่งมื้ออาหารได้สารอาหารครบนะเราจะมาคุยกันนี่คือ รสกาแฟ วันก่อนผมคุยเกี่ยวกับเรื่องของรสวานิลาแล้วว่าส่วนผสมยังไงแบบไหน อันนี้เป็นข้างกล่องทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็ไม่ต้องรีบกินไปคุยไปได้ เราต้องเข้าใจคำว่า breakfast ก่อนนะครับ breakfast ก็คือ หยุดความหิวระยะยาวหลังจากเราตื่นนอน break ก็คือหยุด fast ก็คือความหิวระยะยาวนะครับนั่นคือที่มาของคำว่า breakfast คำว่าอ่านเช้านี่เช้าตอนไหนก็แล้วแต่ที่เราตื่นครับคำว่าเช้านี่คือเช้าตอนที่เราตื่น ตื่นตอนไหนก็หลังจากตื่นเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงแล้วเราจะมาคุยกัน เกี่ยวกับข้อมูลของ บอดี้คีบายนิวซีไลท์นะครับ ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารรสกาแฟ อาหารควบคุมหรือลดน้ำหนักนะครับบรรจุสิบสี่ซองซอง ซองละสามสิบกรัมปริมาณสุทธิสี่ร้อยยี่สิบกรัมวันผลิตก่อนบริโภค ก่อนราคา กรุณาดูที่ กล่องนี่ครับ เลขที่ คิว อาร์ code นะครับ หนึ่งหนึ่งขีด เจ็ดเก้าสี่เจ็ดขีด ที เอช ที Thailand นะครับแล้วก็ เอส เอ็น O นะครับแล้วก็ วันผลิตรหัส ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ เอส เก้า ยู หก เอ็ม เอฟ หก นะครับวันที่เด็ดก็สิบสามเดือนสอง สองพันยี่สิบ Best before กินก่อนนะครับถ้ากินก่อนสิบสาม เดือนแปดปีสองพันยี่สิบเอ็ดราคา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาทนี่ครับ จากกลางกล่องใต้กล่องทั้งหมดนะครับผมจะใช้ข้อมูลนี้ทั้งหมดในการพูดคุย กันเกี่ยวกับรสกาแฟวันก่อนผมเคยคุยกับเรื่องรสวานิลานะครับก็คือ ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารนะครับวิธีเตรียมก็เทส่วนผสม หนึ่งซองลงในน้ำนมโค ขาดมันเนยสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรแล้ว คนหรือเขย่าให้เข้ากัน จะได้ผลิตภัณฑ์ รสชาติจะได้ผลิตภัณฑ์รสชาติอร่อย ให้พลังงานสองร้อยยี่สิบกิโลแคลอรี่เสียมได้สะดวกรวดเร็วเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดหรือควบคุมน้ำหนัก ต้องการลดหรือควบคุมน้ำหนักนะครับ วิธีบริโภค รับประทานผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารวันละหนึ่งหรือสองครั้งทดแทนมื้ออาหารปกตินี่คือผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารที่สาธารณสุขรับรองนะครับ ท่านสามารถที่จะเอาอย.เนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่านอย.ให้ <coughs> ท่านฟังว่าอย.ไหนท่านสามารถที่จะจดแล้วก็ เอาไปตรวจสอบได้ ว่าใช่หรือไม่ใช่เป็นอาหารหรือว่าเป็นเครื่องดื่มนะครับมันจะมีอยู่ บาง ชนิดก็จะขึ้นเป็นเครื่องดื่มบางชนิดก็จะขึ้นเป็นอาหารบางชนิดก็จะขึ้นเป็นยานะครับนี่ ผลิตภัณฑ์ ผลิตโดยขอไปผลิตโดย Access Business Group แอล เอ ซี เจ็ดห้าเจ็ดห้าถนนบรุกตันอิล เมืองเอดารัฐมิชิแกนสหรัฐอเมริกานำเข้าโดยบริษัทเอ็ม วีประเทศไทยจำกัด หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าทับหนึ่ง ถนนรามคำแหงกรุงเทพมหานครอย.นะครับนี่อย.ท่านสามารถจดแล้วก็ตรวจสอบกับ สาธารณสุขได้เลยอย.หนึ่งศูนย์ขีดสามขีดศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ห้าขีดหนึ่งขีดศูนย์ศูนย์สี่แปดนะครับนี่คืออย.สามารถตรวจสอบได้อันไหนเป็นยาอันไหนเป็นอาหารอันไหนเป็นน้ำเป็นเครื่องดื่มนะครับอย.จะแจ้งมาทั้งหมด ก็ อีกฝั่งก็โปรแกรม การลด การควบคุมน้ำหนักของผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารรสกาแฟเครื่องหมายการค้าบอดี้กีบายนิวซีไลท์ควรกินวันละไม่ต่ำกว่าแปดร้อยกิโลแคลอรี่นะครับเรื่องนี้ต้องท่านต้องศึกษานะครับ เรื่องกินอาหารเนี่ย ท่านต้องศึกษานะครับ กินอาหารนี้โดยไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านโภชนาการ ด้านโภชนาบำบัดอาจเกิดอันตรายเนี่ยผมเลยย้ำตลอดว่าเฉพาะบุคคลนะครับต้องมีข้อมูลก่อนก่อนที่จะใส่อะไรเข้าไปในร่างกาย ผมศึกษาข้อมูลมาแล้วก่อนที่ผมจะมากินผมใช้เวลาหกเดือนกับการศึกษาข้อมูล แล้วถึงมาใช้ผลิตภัณฑ์ถามว่า ดีขึ้นไหม ไม่ถึงกับดีขึ้นแต่ก็คงที่ จากการใช้ชีวิตมาอย่างสมบุกสมบัน สี่สิบกว่าปีเนี่ย คำว่าคงที่คือการเผาผลาญผมเมื่อเช้าผมสแกนดูการเผาผลาญผมอยู่ที่หกสิบสองเท่ากับคนหกสิบสองปีนั่นคือค่าตับโรงงานเท่าผมว่าอยากของผม อายุการเผาผลาญเท่าคนห้าสิบสองกินอะไรก็ไปก็อ้วนถือว่าคุมได้ขนาดนี้ก็รู้แล้วต้องใช้เวลาประมาณห้าปีสำหรับตัวผมที่จะ ทำให้ร่างกายฟื้นฟูสมรรถนะ หลายๆอย่างขึ้นมาได้นะครับตอนนี้ที่รู้ก็คือความจำเริ่มดีขึ้นไม่หลงไม่ลืม ตั้งอะไรไว้ตรงไหนก็พอจำได้อยู่นะครับ สติสตังการควบคุมอารมณ์ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะแล้วก็ นี่คือข้อมูลโภชนาการนะครับ <coughs> หนึ่งหน่วยบริโภคหนึ่งซองสามสิบกรัม จำนวนหน่วยบริโภคต่อกล่องก็คือสิบสี่ สิบสี่ซองต่อหนึ่งกล่องครับคุณค่าทางโภชนาการหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วย บริโภคผลิตภัณฑ์ แล้วก็เปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์ปลอม น้ำนมโคกับมะเนยสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมนะครับมันมีสองส่วนที่ผมจะพูด ส่วนหนึ่งก็คือผลิตในตัวผลิตภัณฑ์อีกส่วนหนึ่งก็คือเมื่อผสมพร้อมที่จะดื่มนะครับ พลังงานทั้งหมด เป็นกิโลแคลอรี่นะครับผลิตภัณฑ์หนึ่งร้อยสามสิบ พอใส่นมแล้วก็สองร้อยยี่สิบ พลังงานจากไขมันกิโลแคลอรี่ก็สามสิบห้าใส่นมก็สามสิบห้านะครับ คุณค่าทางโภชนาการ ของผลิตภัณฑ์ ร้อยละของปริมาณ ที่แนะนำต่อวันนะครับนี่คือการแนะนำนะครับ ไขมันทั้งหมด สี่กรัม ไขมันอิ่มตัว หนึ่งจุดห้า กรัม คอเลสเตอรอลศูนย์กรัมโปรตีนหกกรัมคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดสิบแปดกรัมใยอาหารหกกรัมน้ำตาลแปดกรัมโซเดียมหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัม โพแทสเซียมหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง แคลเซียมเหล็กวิตามิน อี วิตามิน ดี ไบโอตินวิตามิน บี สิบสอง โฟติกเลเอซิก เฟนโตนิเฟนโตรินิกเอซิกวิตามินซี ไดอาซินแมงกานีสทองแดง วิตามิน บี ฟอสฟอรัส ไอโอดีนซิลิเนียมแมกนีเซียมสังกะสีนะครับนี่จะมีปริมาณที่บอกอยู่ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นี่ร้อยละของโภชนาการนะครับคุณค่าทางโภชนาการของผลิตภัณฑ์ แล้วก็ร้อยละของปริมาณสารอาหารที่แนะนำให้บริโภคสำหรับ คนไทยอายุตั้งแต่หกปีขึ้นไปนะครับไทเรตโดยโดยคิดจากความต้องการพลังงานอย่างน้อย สองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวัน นี่คิดกว่าจากความต้องการครับแล้ว รายละเอียดก็เครื่องหมายการค้าบริกีบายนิวเซเลผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารรสกาแฟมีส่วนประกอบสำคัญจากโปรตีนใยอาหารวิตามิน และเกลือแร่ที่สำคัญต่างๆ เพื่อให้พลังงานและสารอาหารอย่างสมดุลสำหรับหนึ่งมื้อ ช่วยเพิ่มกากในการ ในระบบทางเดินอาหาร และช่วยกระตุ้นการขับถ่ายเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมหรือลดน้ำหนัก ผลิตภัณฑ์นี้ได้รับการพัฒนารสชาติด้วยเทคโนโลยีเฉพาะเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมโดยไม่ใช้วัตถุกันเสีย การรับประทานผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารร่วมกับการออกกำลังกายเพียงพอเป็นประจำ สามารถควบคุมและลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับส่วนประกอบสำคัญโดยประมาณ ใยอาหารจาก คอนแทรคตินและข้าวโอ๊ต ยี่สิบจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ โปรตีนจากถั่วเหลือง ไอ โซ เลสซอยโปรตีน สิบแปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ครีมเทียม แปดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นมผงกากมันเนย เจ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ วิตามินและเกลือแร่ สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เซลลูโลส ศูนย์จุด สองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลูโคส สิบแปดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ผงกาแฟ สิบจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำมัน เมล็ดดอกทานตะวันและดอกคำฝอย แปดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรุกโตส สองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ โซเดียม กาซีเนต หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ มอกโตเดกตริน ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนประกอบส่วนประกอบที่ ไม่มีคุณภาพไม่มีคุณค่าทางโภชนาการนะครับ ส่วนประกอบที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการ เลซิติน ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เซนเทนกัม ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ สตีเวียนะครับ รีบาวดิไอไซเอ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้รีบาวดิ โอไซเอเป็นวัตถุให้ความหวานแต่น้ำตาล สำหรับข้อมูลของผู้แพ้อาหารนะครับ มีเลซิตินจากถั่วเหลือง มีโปรตีนจากถั่วเหลือง มีนมและโซเดียมคาซีเนตนะครับ หรือโปรตีนนม มีผลิตภัณฑ์จากโอ๊ต <coughs> อีมัลซิไฟเออร์หรือว่าเลซิตินวัตถุที่ให้ความหวานแต่น้ำตาล รีบาวริไฟเออร์เอ รีบาวริไฟไซเอ สารให้ความหวานข้นเหนียว เซนตันกัม สารให้สารทำให้แน่น เซลลูโลส สารช่วยปามอนโตด็อกซิน หมายเหตุสตรีมี สตรีมีครรภ์หรือมารดาที่ให้นมบุตรไม่ควรได้รับ ได้ใช้โปรแกรมไม่ควรใช้โปรแกรมลดน้ำหนักนะครับ ใช้สำหรับผู้ใหญ่เท่านั้น วิธีเก็บรักษาเก็บไว้ที่แห้งและเย็น และหลีกเลี่ยง แสงแดดโดยตรง ผลิตโดย จำหน่ายโดยก่อไปจำหน่ายโดยนักธุรกิจเอ็มวีห้ามตั้งแสดงผลิตภัณฑ์ในร้านค้าปลีกหรือ ร้านค้าปลีกและพึงจำหน่ายตามราคาที่กำหนดเท่านั้นสินค้ารับประกันความพอใจไม่พอใจยินดีคืนเงินนี่ครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารนะครับ หนึ่งมื้ออาหาร กับ กินมื้อเช้าเล่าเรื่องชีวิต กับวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับวันพักผ่อนอีกหนึ่งวัน ก็จนกว่าจะพบกันใหม่ขอบคุณมากสวัสดีครับ